กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านหนึ่งครับเหรียญเอเปกนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีนะครับรับซื้อให้ทันทีนะครับเหรียญละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยกถุงนะครับ สองหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะพูดถึงเหรียญเอเปกนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกับรายละเอียดกันคร่าวๆก่อนนะครับผมก็มาในเริ่มกันในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นในรูปลักษณ์ของรัชกาลที่เก้านะครับที่หันหน้าไปทาง ซ้ายมือนะครับผมมีข้อความนะตรงนี้นะครับว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับพร้อมข้อความว่าประเทศไทยรายละเอียดเนี่ยก็จะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนักนะครับในส่วนของ ในส่วนของนะครับที่เป็นเหรียญสิบบาทนะครับแบบนี้นะครับผมก็อ่าทีนี้ เรามาดูนะครับในส่วนของที่เป็นเหรียญทางด้านหลังกันบ้างนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะมีข้อความว่านะครับ เอเปกไทยแลนด์นะครับปี สองพันสาม นะครับพร้อมด้วย รูปโลกกับเรือหงส์นะครับเรือหงส์ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นรูปโลกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคานะครับสิบบาทนะครับผม ข้อความตรงนี้นะครับเขียนว่าการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปก ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับผม ก็ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับที่ กรุงเทพนั่นเองนะครับผมเหรียญนี้นะครับถ้าผมจำราคาไอ้จำจำนวนการผลิตไม่ผิดน่าจะมีราวๆประมาณสักอ่าอยู่ที่ประมาณห้าล้านเหรียญ นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องดูกันว่าเราเขามีการเล่นหากันยังไงนะครับในตลาดนักสะสมนะครับเหรียญเอเปกเนี่ยสวยๆเนี่ยเล่นกันอยู่ที่เหรียญละประมาณ แปดสิบถึงสองร้อย บาทนะครับยกถุงยกถุงคืออะไรนะครับโดยปกติแล้วนะครับในในอดีตเนี่ยเขาเวลาที่เขาจะอืม เรียกว่า แลกเหรียญ นะครับแลกเหรียญจากกรมธนารักษ์หรือกองกษาปณ์เนี่ยเขาจะมีให้แลกแบบยกถุงนะครับคล้ายๆกับแบบกระสอบข้าว ผ้าเก่าๆอะไรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับผม ประมาณนั้นเลยนะครับส่วนเหรียญเอเปกนะครับ แบบนี้นะครับก็สามารถขายได้เช่นเดียวกันนะครับผม ขายได้เช่นเดียวกันราคาเล่นกันก็อยู่ที่ตามที่ผมบอกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย บาทนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับรายละเอียดก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็นะครับฝากไว้นะครับสำหรับคนที่อยากขายก็สามารถส่งภาพเข้ามาประเมินราคาเบื้องต้นได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ เข้าไปที่หน้าช่องนะครับจะพบ ไลน์ แอดของผมนะครับเดี๋ยวไม่งั้นผมจะขึ้นภาพทางหน้าจอไว้ให้ละกันนะครับผมก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาเพื่อประเมินราคาในเบื้องต้นได้นะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญเอเปกแต่ต้องขอบอกนะครับว่าเล่นกันตั้งแต่แปดสิบ นะครับถึงสองร้อยขึ้นอยู่กับสภาพนะครับสวยๆก็สองร้อยนะครับแต่เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่เหรียญละแปดสิบนะครับใครอยากขายก็ติดต่อได้ใครที่ไม่อยากขายไม่เป็นไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับเผื่อโอกาสหน้าอยากขายจริงๆค่อยแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผม อ่าฝากไว้ด้วยนะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ กด อ่าไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้นะครับผมขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ